การส่งเสริมการเรียนรู้ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กรมส่งเสริมการเรียนรู้มีหน้าที่จัดส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้สามรูปแบบ คือ หนึ่ง การเรียนรู้ตลอดชีวิต สอง การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง และ สาม การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ประกอบกับนโยบายการศึกษาและแนวทางการขับเคลื่อนนโยบายเรียนดีมีความสุขของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการหนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนคุณภาพโดยกรมส่งเสริมการเรียนรู้ได้กำหนดนโยบายการดำเนินงานที่สองลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง ข้อที่ สองจุดสอง หนึ่ง อำเภอหนึ่งโรงเรียนคุณภาพโดยหนึ่งสกรตำบลคุณภาพ ซึ่งมีตัวชี้วัดคือ หนึ่ง สถานศึกษาทุกแห่งมีสกรตำบลสู่ห้องเรียนคุณภาพ หนึ่ง อำเภอหนึ่งสกรตำบลคุณภาพ สอง ผู้เรียนในสกรตำบลคุณภาพได้รับการพัฒนาตามเกณฑ์
สกรอำเภอห้างฉัตรได้ดำเนินการพัฒนาสกรตำบลทั้งเจ็ดแห่งมาอย่างต่อเนื่อง และในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกรอำเภอห้างฉัตรได้ดำเนินการพัฒนาสกรตำบลตามนโยบาย หนึ่งโรงเรียน หนึ่งสกรตำบลคุณภาพ ซึ่งจากการดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่อง สกรตำบลทั้งเจ็ดแห่งของสกรอำเภอห้างฉัตรมีคุณภาพตามมาตรฐานกศนตำบลทุกแห่ง และในส่วนแรกนี้ขอนำเสนอสกรตำบลคุณภาพ คือสกรตำบลเวียงตาลค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางวรินทร์ยาถาน้อย ครูกศนตำบลเวียงตาล รับผิดชอบศูนย์การเรียนรู้ตำบลเวียงตาล ซึ่งศูนย์การเรียนรู้ตำบลเวียงตาล ได้รับการดูแลจากเทศบาลตำบลเวียงตาล ที่ให้ความอนุเคราะห์สถานที่จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ตำบลเวียงตาล โดยใช้ห้องประชุมพญายีบา เป็นสถานที่ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของศูนย์การเรียนรู้ตำบลเวียงตาลค่ะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าศูนย์การเรียนรู้ตำบลเวียงตาล มีการจัดกิจกรรมกระบวนการการเรียนรู้อย่างไรกันบ้าง เรามาดูกันเลยค่ะ
ศูนย์การเรียนรู้ตำบลเวียงตาล มีนวัตกรรมที่ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย เช่น ไลน์ Official Account ที่ใช้ในการติดตามและช่วยเหลือผู้เรียน โปรแกรม Pixie เป็นโปรแกรมในการจัดทำสื่อการสอน เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจในเนื้อหาของกิจกรรมต่างๆได้ดีขึ้น และคลิปวิดีทัศน์ เรื่องการใช้คำถูกคำผิดในรายวิชาภาษาไทย ระดับประถมศึกษา เพื่อใช้ในการแก้ไขปัญหาผู้เรียนที่มักเขียนคำในชีวิตประจำวันไม่ถูกต้อง และที่สำคัญครูกศนตำบล ได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้ชุมชนเป็นฐาน นอกจากเทศบาลตำบลเวียงตาลแล้วยังมีไร่เยาวรัตน์เป็นแหล่งเรียนรู้ในชุมชน ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง เกษตรผสมผสาน การใช้พลังงานแสงอาทิตย์ และนายสวัสดิ์คุณชมพูหรือหมอจันทร์ซึ่งเป็นปราชญ์ชาวบ้านที่มีความรู้ความสามารถในเรื่องแพทย์แผนไทยสมุนไพรพื้นบ้าน ตลอดจนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล และกลุ่มอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ซึ่งเป็นภาคีเครือข่ายที่ร่วมจัดกิจกรรมการเรียนการสอนได้เป็นอย่างดี ส่งผลให้ผู้เรียนของศูนย์การเรียนรู้ตำบลเวียงตาลมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดี กล่าวคือ ในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์การเรียนรู้ตำบลเวียงตาล มีผู้เรียนทั้งหมด ห้าสิบเก้า คน ประกอบด้วยระดับประถมศึกษา ห้า คน มัธยมศึกษาตอนต้น สิบแปด คน และมัธยมศึกษาตอนปลาย สามสิบหก คน เข้าสอบการทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติ เอ็น เน็ต คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสองจุดแปดหก เข้าสอบปลายภาคทั้งหมดคิดเป็นร้อยละ แปดสิบหกจุดสี่สี่ และสอบผ่านคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบห้าจุดสามหนึ่ง ทั้งนี้มีผู้เรียนที่มีผลการเรียนระดับ สอง ขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบจุดหนึ่งแปด และมีผู้จบตามเกณฑ์ สี่ ภาคเรียนคิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้า ในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์การเรียนรู้ตำบลเวียงตาลจะพัฒนาคุณภาพผู้เรียน สื่อนวัตกรรมการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน และการมีส่วนร่วมของชุมชนและภาคีเครือข่ายอย่างเข้มแข็ง ซึ่งส่งผลให้ผู้เรียนของศูนย์การเรียนรู้ตำบลเวียงตาลมีคุณภาพตามหลักสูตร และเป็นกำลังสำคัญของศูนย์การเรียนรู้ตำบลเวียงตาลต่อไป